แน่นอน ด้านล่างคือบทรีวิว YouTube ฉบับแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดสำหรับ สองพันยี่สิบห้า Honda BR-V โดยตรงตามสคริปต์ที่คุณให้มา ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกัน กับการรีวิวแบบเจาะลึกของ Honda BR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นยอดนิยมแบบ เจ็ด ที่นั่งจาก ฮอนด้า กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเดตใหม่ที่น่าสนใจ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงามขึ้น สมรรถนะที่ดีขึ้นความสะดวกสบายที่มากขึ้น และราคาที่แข่งขันได้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนในครอบครัวที่ต้องการรถที่มีพื้นที่ หรือคนที่ชอบออกทริปกับเพื่อนๆ บี อาร์ วี คันนี้อาจเป็น SUV ที่คุณกำลังตามมาหาอยู่ก็ได้มาเริ่มกันเลย Honda BR-V ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมใหม่อย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ภายนอกแบบใหม่ที่ดูบึกบึนและพรีเมียมมากขึ้นก็สะดุดตาทันที กระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมแถบโครเมียมหอหน้าที่ลากยาวเชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางทั้งสองข้างไฟหน้าใหม่ยังมาพร้อมไฟ daytime แบบเลดที่ดูเฉียบคมและทันสมัยมากขึ้น เส้นสายที่ฝากระโปรงและด้านข้างตัวรถให้ความรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวและสปอร์ตแม้ตอนจอดนิ่ง ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วเข้ากันได้ดีกับบุคลิกของ SUV คันนี้ระยะความสูงจากพื้นก็ค่อนข้างมาก ทำให้ดูโดดเด่นบนถนนและยังช่วยให้ขับผ่านถนนขรุขระหรือทางในเมืองที่ไม่เรียบได้ง่ายขึ้น มีการติดตั้งบังโคลนพลาสติกสีดำรอบซุ้มล้อและตัวถังด้านล่างเพิ่มความดุดัน พร้อมด้วยราวหลังคาเพื่อเสริมลุคผจญภัย ด้านท้ายรถ ฮอนด้า ก็ออกแบบไฟท้ายได้อย่างลงตัวไฟท้ายเชื่อมต่อด้วยแถบโครเมียมบางๆและเข้ากันได้ดีกับทรงท้ายที่ดูเรียบหรูมากขึ้น มีสปอยเลอร์หลังและเสาอากาศแบบครีบฉลามที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตโดยรวม ดีไซน์ของ บี อาร์ วี ปี สองพันยี่สิบห้า โดยรวมดูทันสมัยสุขุม และสอดรับกับเทรนด์ SUV ปัจจุบันอย่างแท้จริงเห็นได้ชัดว่า ฮอนด้า ตั้งใจวางตำแหน่ง บี อาร์ วี ให้เป็นรถที่ดูดีและใช้งานได้จริงไปพร้อมกัน ในส่วนของเครื่องยนต์ บี อาร์ วี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ไอ วี เทค ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร แม้จะไม่ใช่เครื่องที่แรงที่สุดในกลุ่ม แต่ก็มีความน่าเชื่อถือประหยัดน้ำมันและขับขี่ได้อย่างราบรื่นโดยจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับแต่งให้ตอบสนองได้ดีขึ้นและเปลี่ยนเกียร์ได้เนียนขึ้น ในการขับขี่จริง บี อาร์ วี ให้ความรู้สึกเบาและควบคุมง่าย พวงมาลัยมีน้ำหนักพอดีและให้ feedback ที่ดีทำให้ขับในเมืองหรือถนนคดเคี้ยวได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงทำให้ซับแรงกระแทกจากหลุมบ่อหรือพื้นถนนขรุขระได้ดีมาก การขับบนทางหลวงก็มั่นคงนิ่งและขับได้อย่างมั่นใจแม้ใช้ความเร็วสูง แม้จะไม่ใช่ SUV ที่เน้นความแรงแต่ก็เหมาะมากกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ออกทริปในวันหยุดหรือเดินทางไกลพร้อมผู้โดยสารเต็มคัน อีกจุดเด่นของ บี อาร์ วี คือความประหยัดน้ำมัน ฮอนด้า ระบุว่าสามารถวิ่งได้ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถแบบ เจ็ด ที่นั่งเครื่องยนต์ทำงานเงียบและนุ่มนวลในสภาวะปกติ และแม้จะมีเสียงเพิ่มขึ้นเมื่อเร่งแรงแรงแต่ก็ไม่ดังจนรบกวนการขับขี่ เข้ามาภายในห้องโดยสาร บี อาร์ วี ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดอย่างเห็นได้ชัด ทั้งวัสดุการจัดวางและความสะดวกสบายโดยรวมแดชบอร์ดมีวัสดุแบบสัมผัสนุ่มตกแต่งด้วยแถบสีเงินพร้อมการจัดวางที่เน้นคนขับมากขึ้น หน้าจอกลางขนาด เจ็ด นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมการเชื่อมต่อบลูทูธและ Interface ที่ตอบสนองได้ดี แม้ไม่ใช่หน้าจอที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่ม แต่ก็ใช้งานง่ายและดูดี พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุม เครื่องวัดความเร็วมีจอแสดงผลดิจิทัลที่สามารถดูข้อมูลการเดินทาง อัตราสิ้นเปลืองและอื่นๆ เบาะนั่งนุ่มสบายขึ้นด้วยวัสดุหุ้มเบาะใหม่ที่ดูพรีเมียม เบาะหน้าให้มุมมองที่ดีและนั่งสบายในการขับทางไกล เบาะแถวที่สองก็มีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่นั่งได้สบาย พร้อมพนักพิงปรับเอนได้ แต่สิ่งที่ทำให้ บี อาร์ วี โดดเด่นคือเบาะสามแถวซึ่งแถวสุดท้ายเหมาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ตัวเล็กหน่อย ใช้เดินทางระยะสั้นได้ดีและเมื่อไม่ใช้งานสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลังได้มากถึง ห้าร้อย ลิตรเพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆ หรือของใช้สำหรับเดินทางท่องเที่ยวได้สบาย ในเรื่องอุปกรณ์ บี อาร์ วี ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าจัดเต็มรุ่นสูงสุดมาพร้อมกับระบบสตาร์ทด้วยปุ่ม กุญแจอัจฉริยะระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่องแอร์หลังช่องชาร์จ ยู เอส บี หอไล่จุดกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอด และระบบความปลอดภัยที่ดียิ่งขึ้น เช่นถุงลมนิรภัย หก ใบระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และจุดยึดเบาะเด็ก ไอ เอส โอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ นอกจากนี้ในบางประเทศยังมีระบบ Honda Sensing ที่เสริมความปลอดภัยไปอีกขั้นด้วยระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Honda บี อาร์ วี รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาที่แข่งขันได้โดยเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงราวๆ เก้าแสนห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งพื้นที่ใช้สอยความสะดวกสบายฟีเจอร์ครบและความน่าเชื่อถือถือเป็นทางเลือกที่อยู่กึ่งกลางระหว่างรถ crossover ขนาดเล็กกับรถ เจ็ด ที่นั่งขนาดใหญ่ที่มีดีไซน์ เอส ยู วี และความอเนกประสงค์แบบ เอ็ม พี วี อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ บี อาร์ วี น่าสนใจคือความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง ฮอนด้า มีชื่อเสียงในเรื่องนี้มานานและ บี อาร์ วี ก็ได้รับอานิสงส์ในจุดนี้เช่นกัน เหมาะมากสำหรับคนที่อยากได้รถที่ดูแลง่าย ใช้งานยาวๆได้โดยไม่จุกจิกและยังมีศูนย์บริการ ฮอนด้า กระจายอยู่ทั่วประเทศ แล้วสรุปว่าอย่างไร Honda บี อาร์ วี ปี สองพันยี่สิบห้า อาจไม่ใช่รถที่แรงที่สุดหรือมีเทคโนโลยีล้ำหน้าที่สุด แต่ก็ครบถ้วนในสิ่งที่สำคัญ ใช้งานได้จริง นั่งสบายดีไซน์สวยสะดุดตาและมีฟีเจอร์ที่เพียงพอสำหรับครอบครัว หากคุณกำลังมองหารถ เจ็ด ที่นั่งที่ราคาจับต้องได้ขับง่ายและวางใจได้ในระยะยาว บี อาร์ วี คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม เป็นการอัปเกรดที่ดีจากรุ่นก่อน และเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งในกลุ่มรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งราคาประหยัด จบแล้วครับสำหรับการรีวิวเต็มของ Honda BR-V ปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นต่อไปของเรา แล้วคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยว่าคุณคิดอย่างไรกับ บี อาร์ วี คันนี้ จะเลือกมันเป็นรถคันต่อไปของคุณไหม หรือมีรุ่นอื่นที่คุณเล็งไว้ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในวิดีโอหน้า ต้องการให้จัดฟอนต์หรือวางเป็นสคริปต์แบบใช้กับโปรแกรมอ่านสคริปต์หรือโทรทัศน์ เทเลโปรมเตอร์ ด้วยไหมอคอรัส